ผีสาวไร้หน้า ผีหรือปีศาจในตำนานสมัยเอโดะ เธอนั้นชอบออกมาหลอกคนที่เดินทางในตอนกลางคืน ยิ่งมืดยิ่งหลอก เธอนั้นมีรูปร่างเช่นเดียวกันกับมนุษย์แต่ต่างกันที่ใบหน้านั้นว่างเปล่า มีแหล่งข่าวรายงานมาจากชายหนุ่มที่เดินทางเวลากลางคืนว่าเคยพบเจอเธอ ในวันนั้นเป็นคืนเดือนมืด มีลมพัดแรงเป็นระยะ เขารู้สึกวังเวงขึ้นมาเลยอยากจะรีบเดินผ่านไปให้พ้นทาง แต่ทันใดนั้นก็พบกับหญิงสาวแต่งตัวสวยงามมาก ยืนปิดหน้าปิดตาร้องไห้อยู่ ชายหนุ่มคนนั้นจึงเข้าไปปลอบเธอ และเมื่อเข้าไปใกล้อีก ใกล้อีก ใกล้อีก เธอจึงหันหน้ามาและใบหน้านั้นก็คือใบหน้าที่ว่างเปล่า ไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก ชายหนุ่มตกใจมากจึงรีบวิ่งหนีไปจนไปเจอกับร้านบะหมี่เกี๊ยวแสนอร่อยเลยขออาศัยแสงไฟสักพัก และเมื่อชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นก็พบกับคนขายบะหมี่ที่ค่อยๆเช็ดหน้าตัวเองออกจนเหลือแต่ใบหน้าที่ว่างเปล่า